หน้าจอครับ เป็นระบบ ล็อกตำแหน่งความสูงนะครับคุณผู้ชมครับเป็นรุ่นที่ ทำมา เพื่อ ในการถ่ายภาพจริงๆนะครับเป็นรุ่นที่สามารถล็อก ความสูงของโดรนได้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นภาพที่หน้าตัวโดรนนะครับตัวนี้เลย นะถ่ายทอดสดนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีความนิ่งมากนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทางเว็บไซต์ของเรานะครับที่มีระบบรักษาสมดุลไฟฟ้านะครับ แต่แบบนี้เลยเรียกว่าบินเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับแบบนี้เลยฮะทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนิ่งๆอย่างนี้เลยฮะ เรียกว่าเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานสูงที่สุดเลยนะครับราคาแค่ 2,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวปล่อยมือได้เลยครับสามารถ บังคับแล้วก็ล็อกทิศทางการเคลื่อนที่ของโดรนได้นะครับคุณผู้ชมผมจะทดสอบนะครับผมจะทดสอบการ จับโดรนนะฮะ จับโดรนลงมานะครับ ลองดูว่าโดรนจะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับดูนะ เห็นไหม โดรนก็ขึ้นไป อยู่ในตำแหน่งเดิมที่เมื่อสักครู่ที่ กับผมได้ ทำการทดสอบนะครับ อีกครั้งนึงนะลองดูนะครับถ้าเราจับมันลงไปเนี่ย แล้วมันก็จะวิ่งไปหาตำแหน่งเดิมนะครับ เนี่ยฮะแบบนี้เลยครับ อยู่ตำแหน่งเดิมนะคุณผู้ชมเยี่ยมมากๆเลยครับ สามารถที่จะบินถ่ายภาพนะครับโดยใช้มือถือนะแบบนี้ภาพที่มือถือของเรานะครับ อย่างนี้เลย สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบบินระยะสูงดูนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจับที่ตัวของกล้องนะครับ ที่หน้าจอคุณผู้ชมจะเห็นว่ามี ภาพที่สวยมากครับเป็นหลังคานะครับ เป็นหลังคาบ้าน เยอะแยะเลยนะครับที่เห็นภาพนะ เราก็สามารถที่จะปล่อยมือนะครับ ปล่อยมือให้ โดรนลอยอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับแบบนี้เลยครับ แบบนี้แหละ ลอยสามารถที่จะลอยอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการถ่ายภาพนะครับ เรียกว่า เนี่ยแบบนี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพด้านล่างสดๆนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็น เทสโก้โลตัสด้วยนะครับ เห็นว่า สามารถที่จะ บินสูงๆได้นะครับแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ครับ โอ้โหเรียกว่าสูงมากครับคุณผู้ชมจะเห็นจากภาพด้านล่างนะครับเห็นไหม กล้องนี่จะเป็นระบบที่เป็น2ล้านพิกเซลนะครับเป็นความชัดเป็นระบบ HD ฮะจะเห็นถนนแล้วด้านล่างนี้แบบนี้ สวยมากนะครับนี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะที่เราถ่ายทำนะครับก็ลมแรงทีเดียว จากด้านบนเดี๋ยวจะลดเพดานการบินลงมานะครับให้เหลือต่ำๆนะ แบบนี้ เนี่ยเล่นง่ายมากนะครับคุณผู้ชมครับบังคับได้ง่ายมากติดมือเลยนะ คุณผู้ชมจะเห็นว่า กรณีที่เราเบาลงมานะครับแล้วเราปล่อยมือนะครับ โดรนจะอยู่ในลักษณะที่ความสูงเท่าเดิมนะครับตามที่เราได้ ต้องการนะคือพอถึงตรงจุดที่เราต้องการเนี่ยเราก็ปล่อยสติ๊กลงนะครับมันก็จะลอยอยู่ในตำแหน่ง ที่เราต้องการแบบนี้นะครับ สมบูรณ์มากครับคุณผู้ชมครับในราคาแค่ 2,000 ต้นๆเนี่ยก็เป็นโดรนอเนกประสงค์ที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับเป็นระบบที่รักษาความสูงของ การบินได้ครับแบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้เราก็ ปล่อยมือนะฮะให้โดรนนั้นบินเองครับ อย่างนี้เลย แหม่แน่นอนจริงครับคุณผู้ชม น่าเล่นมากๆนะครับราคาแค่ 2,000 ต้นๆนะแบบนี้มีระบบล็อกความสูงแบบนี้นะครับ เป็นสินค้าที่น่าเล่นที่สุดเลยนะครับแบบนี้ นะฮะ น่าเล่นที่สุดเลยครับแบบนี้ วันนี้ก็คุณผู้ชมครับก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับสำหรับ S5HW นะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ